ไอ้มึงไม่บอกกูเอาไหม
ไม่พูดเล่า
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับเกมไบอันหัวคุย
เฮ้ยเดี๋ยว บทกูใจเย็น
อ้าวเหรอ
โอเค
โทษขอโทษ
ตอนนี้เราก็ไปอยู่กับเกมไบอันผจญภัยอีกแล้วกับการโดนแฮ็กไบอันโชคดีนั่นเอง เริ่มเลยไหมอ้าวกดไปแล้ว
เออ ไบอันไบอันเติมเงินมาสองแสนกว่าบาท
โอ้ยมึงเติมกูมากี่บาทเนี่ย
ไอ้ สองแสนกว่าบาท คราวนี้ไบอันจะไม่มีทางตายใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าจะไม่มีฉากในเรื่อง
ฮะ มันก็บอกเหมือนกับเวอร์ชันปกติเปล่าวะ
เอาเหรอเอ้าเฮ้ยนี่มันแม่
ใช่เห็นเป็นพ่อมั้ง
เอาอะ
ยังไม่ทันอ่านอะไรเลย
เอาแม่แม่มีบทโอเคบายด้วยเหรอเขาบอกโชคดีอ่ะเราต้องทดสอบอ่ะ
ก่อนอื่นเว้ยเบส ก่อนอื่นเลยเบสเอ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไร
เอ้ย ไบอันแม่งเติมเงินมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไบอันไบอันไม่ได้ เอช พี หนึ่งแล้วก้อนหินไม่ล้มอย่างนี้ก็แปลว่า
ไบอันเป็นวิญญาณไบอันมันไม่ชนสิ่งอะไรแล้ว
อาจจะ อาจจะแม่งดับไฟเฉยเลยเฮ้ย อะ
เฮ้ย
เฮ้ยลุง
ออกมามันกระเด็นเลย
เฮ้ย เอ้า
เดี๋ยวเราไม่ควรมาหามันเว้ย
ดับ เฮ้ย เอาเอาลุง อ่ะอ้าว
อ้าว
<laughs> สงสารลุง
อ้าว ก่อนอื่นเว้ยมึงต้องหาวิธีทำให้มึงตาย
โอเคได้เฮ้ยบ้านนั้นไงบ้านนั้น
ไอ้บ้านกงเล็บบุรีน่ะที่มันจะ
อ๋อนี่ เอ้ย อ้าว
ต่อยแม่มต่อย
ต่อยแม่ม
เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะอ้าว
อะ อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โอ้
เฮ้ยกับไร
โอ้
อ่ะ
แล้วมึงจะเว้นอะไรไปทำไมอะ
เฮ้ยอ้าว โอ้โหเหมือนเหมือนเป็นคนชั่วเลยไม่ต้องไปชั่วแล้วเจ้าหญิงอะปล้นเหนื่อยไม่ตายแล้วนี่
โดน ตอนนี้แหละมึงล้วงไหกินเป็นบ้าเลยเว้ย
เฮ้ย จับสักกูเป็นของเล่นเลยชิบหาย
เฮ้ยมันจะยังไม่มาเว้ยมึงต้องไปล้วงไหก่อน
เฮ้ยมันล้วงหายแล้ว
อะ
เฮ้ยงูเอ้าเหมือนเดิม
งู
กินแมมบ้า
กินเป็นบ้า
อะลอเลงอะ
โอ้แม่งกูเงียบเลยอะ
แล้วเงียบทำไม
<laughs>
<laughs> โอเค เฮ้ยลุงขอของหน่อยเฮ้ยลุงคราวนี้อาจจะให้เอ็กคาลิเบอร์ก็ได้
เหรอไม่น่าใช่นะ
เออ อาจจะ
นี่ไงเอ็กคาลิเบอร์
เหมือนเดิม
เอ็กคาลิเบอร์ตะกี้นี้ให้โลกกัปตันมาด้วยแม่ง
<laughs> ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยนี่นี่เขาบอกว่า ให้สวมใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้ต้อง อ่ะ อ้าว
อ้าวแล้วถ้าใครที่จะเดินเข้าไปหยิบ ตั้งแต่ตอนนี้ยังไม่โดนแฮ็ก
ก็ตายฟรี
เออว้า
เอ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยไอ
แกแม่งกระเด็นไปนอกโลก
เอ้ยลืมไปเลยว่าแกะมันจะพุ่งชนแล้วแกะไปเอง
I believe I can fly
I believe I can fly.
เอ้ยโอ้โหอย่างงี้ไม่ต้องกลัวแล้วกี่นาทีจบเนี่ย
อ่าไม่รู้สิ
โอ้ now loading เฮ้ย จะ ไหน อะ
อ่ะ ช่วยได้มากเลยเป็นป้ายที่มีบุญคุณต่อ
เฮ้ยเขาบอกว่าตรงนี้จะตายเว้ยอะ เฮ้ยเป็ดน้อย
ตีแม่งเลยกลัวอะไร
ตีแม่งเลย เป็ดน้อย อี เอ๊ะ
อุ้มอ่ะเออ
อ่ะ เฮ้ยไม่ต้องหนีแล้ว นี่อะไร อ่ะเฮ้ยเข้ามาได้ไงปกติต้องตายไม่ใช่เหรองงเว้ยอ้าวซะงั้น
นั่นดิ เออทำไมมันไม่ตายวะ
เออว่ะอย่างนี้มันต้องลองหลุมเอ๊ะ
เอ้า
ลองหลุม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 
หลุมกลัวไอ้เหี้ย
หลุมไม่
หลุมไม่ไปอยู่แล้วไป
เอ๊ะ ตกใจตลอดเลย
กลัวอะไรโจมตีแม่ง
ตาย ใช้แค่หมัดนะเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่ตอนจบแม่งหลอกแล้วกูตาย
อะ ใช่เหรอ
ไปเลยกลัวอะไร
เฮ้ย
มันจะเจอทุกที่เลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย นี่ดูดู วันพาด
โอ้
ตาย
สี่ป่ะ
โอ้ โอ้เอาตังค์ไปทำอะไรอ่ะ
นั่นดิ
อ้าวคราวนี้ไม่มีหิน มันจะ เดี๋ยว หนีเลยการขี้เกียจตี
เอา
สงสารเป็ดน้อยผู้น่ารัก
เออก็ดีไม่ต้องทำอะไรเลย
เฮ้ยอะไรวะ
เข้าประตูไปเลย
อ้าว เอา ระเบิดหายเฮ้ย
ไม่มีระเบิด
เฮ้ยคราวนี้อ่ะอ้าวเฮ้ยหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยช่างมัน
หาเป็ดมันตายหมดแล้วไง
จริงดิเฮ้ยหลงป่าหลงป่าอ่ะ
มันแยกทางกันเอออ่ะ
จะ
อ่ะอ่ะมัน
อ่ะ
อ้าว
อ้าว อ้าว อ้าวมันต้องหลงป่าไม่ใช่เหรอวะ
จอม จอมมืดอ๋อนี่ไงหลงป่ามันยัง มันยังมีสติอยู่เว้ย
อ๋อ อ่ะอ้าวเหมือนเดิม เฮ้ยอย่างนี้ต้องเจอทหารเพ่นป่าราบ
ทหารด้วย เอ้เราห้ามเพ่นเว้ย
เฮ้ยคราวนี้ต้องพลาดเลยเว้ย เฮ้ยทหารเหมือนเดิม หยุดหยุดอะไรเจ้าถูกจับแล้วข้อหาทำลายทรัพย์สินบ้านเมืองและยังนำหลักฐานไปซ่อนในน้ำข้ามีภารกิจช่วยเจ้าหญิงไม่มาจบอยู่อยู่เพียงเท่านี้หรอกเว้ยไปเข้าไปเถอะนะตัวเอง
โอ้แม่ง เออมาขนาดไหนมันก็ยัง ไม่อยากจะพูด
เธอเต็งเชี่ยอะไรมึง มาไฟกันดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยคราวนี้ไบรอันอาจจะไม่ตายเว้ย
ลองดูกระบวนท่าดูมันอาจจะมี
ตีแม่งเลยไปจับ อะ
ยังพูดไม่จบ
วันพาน
เอีย
เออ
อ้าวยังอยู่
เอาเอาหายไปเลย
อ้าวอ้าวไหน
เอาเอาไม่อยู่แล้วเว้ย อะจะเออ
เอากลัวกันหมดเลยไหม
ออกได้ปะวะ
อ่าไม่เข้าไปต่อออกมาไหม
เฮ้ยป้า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 ย ความหมายของเกมนี้คือห้ามกินยาพิษเด็ดขาดเพราะอาจตายได้ไม่บอกกูก็รู้อะ เฮ้ยไอ้นี่ ทำไมเมืองที่แห้งแล้งดันมีเสียงคลื่นทะเลอ่ะ
เอาไว้ควายถาม
ข้าก็อยากรู้เหมือนกันอ้าว
เอา
อ้าว
เอาเอ้ยครั้งนี้เป็นคนดีไหม
อ้าว เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ตายแน่นอนเว้ย โคตรกาก อะ
อ้าวไม่บอกเพราะ อ่ะ
เอา เออช่างแม่งเข้าไปหายาพิษ
ลืมเลย เออเข้าไปหายาพิษแดกแม่งเลย
ยาพิษที่พี่ตูนร้องเพลงเลย
เดี๋ยวมาหนึ่งไปละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไม่ได้ยาพิษแล้วอ่ะ
เฮ้ย มันได้ตังค์เฉยเลยอะ เฮ้ยอย่างนี้ก็แปลว่าอาจจะ
เฮ้ยโอ้โหลงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไอ้หนุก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  ไอ้หนุก
โอเค เอาที่มันใจครับเลย
ทำ เออ
เฮ้ยเรารวยแล้วเราจะซื้ออะไรก็ได้
เออ เออ ซื้อ
กินมากินแม่งกินเป็นน้ำเปล่าเลย
เออ เฮ้ยกินยาพิษเออ
เออ
กินยาพิษ
กินจะพี่ดู กินจะพี่ดู กินแม่งเลยอ่ะ
ยาพิษหมดอายุเลยรอด
อีด้วยเหรอ
เฮ้ย
เมื่อกี้เนี่ยหมดอายุแล้วแม่ง
นี่มันตายไม่ได้เลยเหรอวะ เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปให้เด็กเตะแล้ว เด็กอ้าว ไม่เตะวะเอาตังค์แป๊บ
อ่ะเอา
เอ้ยไปดิ สบายดีสบายดีไปละ อ่ะเอ้ยเจ๊เอ้ย
เด็กดียังเลย
เอ้ยเดี๋ยว โอ้โหมันทะลุบ้านเลย
เป็นจาพนมเลยใช่ไหม
<laughs> ขาไม่หักเหรอวะ อ่ะจะอ้าวเผลอเผลอหล่นลงไปแกพอแม่งลงได้ด้วยลงสบาย เออเฮ้ยลุงเขา ถ้าถ้าไม่ให้ตังค์จะเป็นไงวะเฮ้ยไอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จำได้
อ่ะถ้าไม่ให้ตังค์เขาก็ให้ถ่าน
เฮ้ย ใช้กิ่งไม้
ปกติเซียนแม่งต่ำ
เออ
อ่ะ
เอา เฮ้ยขอดูตังค์แป๊บมีเท่าไหร่ละ ดูตังค์ไหนวะ เอ๊ะมันดูตังค์ไหนวะอ๋อนี่ไง
ในข้างล่างหมื่นหกร้อย
โอ้ย เก่งจุงแข่งขันด้วยเออเหมือนเดิมครับอ่ะ
เอาให้ไปง่ายๆเลย
<laughs> มันเติมมากี่บาทวะเนี่ย เฮ้ยหีบหีบ
เติม รับยกย่อง
อาจจะ
หมอแบบเหมือนเดิม
เฮ้ยบอแบครั้งแรก เฮ้ย
อ่ะ
ป้ายอะเออเหมือนเดิม เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นไปแล้วก็ลงอ้าวเฮ้ยอันนี้จำได้ถ้าไม่มีร่มชูชีพจะตาย เออ
โอ้
กูลืมกูลืมว่ามันตกไม่ตาย เออจาพนมแม่งโคตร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 
เอ้ยเราหยิบ
เออจะอ้าว
โอ้
ทำไมไม่เป็นไรวะเฮ้ยไอ้ไอ้นี้ไอ้นี้ทับทับทับอือหือไม่ทับเว้ย เฮ้ยแสบตาแสบตา
ค้นหาแต่มองแดดแล้วแสบตาตายวะพ่อมันตะคิวล่าไอ้สัส
<laughs> อุ้ยได้เงินอีกแล้วเอาไปทำอะไรวะ เอ้ย
ค้างคาวไม่ได้แดกแน่ๆเลย
เอ้ยเนี่ยวันพันวันพันแมนไง เนี่ยแบบเฮ้ยเดี๋ยว บอกให้ดูกระบวนท่าใช่ไหมไม่มี
นะไม่มีอะไรเลย
ทอง เฮ้ยยา เอาเอาใช้ไปเลย
อ่ะ
ย่อ
ใช้ไหมวะ ไม่มีอะไรเสีย
อะ
โอ้โห
เฮ้ย
ค่าการหลบหลีกมึงนี่ อ่ะ
ลบดีมันเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
ทำไมทีเดียวตายเลยวะ เฮ้ย เราไม่มีทางแพ้ใครแล้วเว้ย
นะ
เฮ้ยยาสมุนไพรจำได้ว่ากินแล้วติดคอตาย อย่างนี้ต้องลอง
ต้องลองเว้ย
อะ
อ้าวกินกินไม่ได้
มันไม่ให้กินน่ะ
The fuck
โถ่เอ้ย อ้าว
อ้าว
เฮ้ยลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
เอ้ยลองโดดลงน้ำดูลองโดดลงน้ำดู
<laughs> ลงไม่ได้ เฮ้ยมันให้เดินตรงไปเลยเหรอวะ มันจะง่ายอะไรขนาดนั้น เฮ้ยไปทางนี้
เอ้ยง่ายจริง แน่ใจอ่ะ
เอาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยอย่างงี้ก็ไม่ลื่นในตรงนี้ดิ เออ
เดี๋ยวมึงง่ายชิบหายเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่มันหีบหนีบมือ อะ
หนึ่งบาทหีบแม่งสวยชิบหาย
อย่าให้เลย เฮ้ย จำได้เว้ยไอเนี้ยหินทับตายเว้ยอ่ะ
เออมึงลองดูเว้ย
มันไม่เป็นไรอ่ะอุ้ย
เนี่ยทับทีมแม่งยกมาปาเหมือนเดอะฮักอ่ะ
เอ้ย นี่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  มันมัน มันไม่ค่อยกวนตีนนะถ้าถ้าไบอันมันไม่ตายเนี่ย
ใช่ไง
เออไอเนี้ยต้องตายแล้วอ้าว เอาหินไม่มาแล้วเหรอ เฮ้ยแต่เนี้ยก็มีเว้ย
ตอนนี้เงินที่มันเติมมาใกล้หมดเลยเว้ยเพราะฉะนั้นมันต้องตายเว้ยมันต้องตายแน่ตอนท้ายเกมมันต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แล้วมันต้องตายเว้ยมันต้องตายตาย
จริงเหรอ ใจเย็น เฮ้ยไอตรงนี้ จำได้ว่าเป็นจุดหัวร้อนที่สุดในเกม
จริงปะไปเลยกูอะไรเล่า
เฮ้ยกูไปตายแล้วเขาเนี้ยไปละ
อ่ะ
เอ้ย
นี่ไงกูบอกมึงแล้วไอ้เหี้ย
Happy April Fool Day นะจ๊ะอีอีอีพ่อ
วันนี้วันนี้วันที่สามแล้วไอ้เช็ดแหมไอ้เหี้ย
เฮ้ยวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
วันนี้วันที่สามแล้ว
โอ้โห มันเลขห้าเต็มเลย เออแต่
อุ้ย
กูไปดูในเว็บเพจมาแล้วเว้ย
เออ
คือมันมีจบมากกว่าหนึ่งแบบอ่ะมันมีจบสามแบบด้วยกัน จบแบบ game over จบ
อ่ะฮะ
happy ending แล้วก็ bad ending ใช่ป่าวะ
จะ happy ending ยังไงวะเอาเพื่อมาขุดหิน ออกเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่รู้ดิ ก็สำหรับใครที่อยากไปดูแบบ happy ending หรือหรืออะไรวะ
หรือ
Bad ending นะครับผมก็
นี่ไงไป จริงเจอเนี่ย
อันนี้ game over เออ ก็อย่าลืม
อ้าวแล้ว
ที่จะ ไปดูของคนอื่นนะครับผม เพราะผมเพราะผมไม่มีทางเล่นไปครั้งที่สองแน่นอน
เอ้า เป็นคนจะทำ
ก็จนกว่าที่ไบอันตัวเต็มจะออกมา ผมก็จะไม่ลงอีกแล้ว เพราะว่า
ไม่แตะ เอนี่อีกแล้ว
<laughs> ก็เสียเวลาชีวิตเลย ก็สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe สำหรับใครที่ยังไม่ทันกดไลค์ก็กดไลค์ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้ทำคลิปต่อไปนะครับผมแต่วันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้อ่าบูมคิดจะพูดอะไรกับผู้ชมไหมฮะ
คุณหลอกดาว
อ้าวโอเค จบคลิปแล้วครับผมจบ
เธอจะรู้บ้างหรือเปล่าคิดหรือเปล่า ว่ามีใครเขาทุกข์ทนพิษของคำคน ร้ายแรงแค่ไหน